ใครที่แบบชอบกินขนมร้านหยกสดนะ ตอนนี้เขามีโปรด้วยนะครับ ซื้อขนมครบ 350 บาทนะ ขนมอะไรก็ได้นะครับ จะแถมตัวพวงกุญแจขนมเปียกปูนนี้นะ สามารถแกะออกมาเป็นกระเป๋าผ้าได้ด้วยนะครับ แล้วก็คราวหน้าเวลาไปซื้อเนี่ยก็เอาถุงผ้านี้ไปใส่จะได้ลด 5 บาทด้วยนะครับ แล้วก็มีขนมนะให้เลือกหลากหลายเลย ผมก็ซื้อตัวนี้มานะน่าจะเป็นตัวขนมถ้วยจีนนะครับ ไม่รู้กินยังไงเหมือนกันนะ ไม่เคยกินเลย ก็คือเดินไปผ่านเห็นตัวกระเป๋านี้แล้วอยากได้นะครับ ก็เลยแบบว่าสั่งขนมมาแทบทุกอันเลยนะครับ จนมันครบ 350 เนี่ย เขามีตัวน้ำซอสอันนี้มานะ ไม่รู้มันใช้ยังไงนะครับ ใส่เข้าไปในรูถ้วยนี้หรือเปล่า ลองกินกันดูนะ มันมีแบบรูๆแบบนี้นะครับ แล้วเราก็จิ้มกับน้ำจิ้มอย่างนี้แล้วมั้งครับ รสชาติก็เหมือนแบบ เป็นแบบแป้งๆนะ เหมือนขนมถ้วยแต่ว่า เหมือนขนมชั้นจืดๆมากกว่านะครับ แล้วก็ใส่อันนี้ไปมันก็จะหวานขึ้นนะ คือถ้าไม่ใส่เนี่ยมันจะจืดเลยนะครับ ตัวหยกมณีนะเขาจะให้เป็นมะพร้าวอ่อนมานะครับ แล้วก็มีงาโรยแบบนี้ด้วยนะ เอ๊ะ หรืองาอันนี้ของขนมถ้วยเมื่อกี้ก็ไม่แน่ใจนะ ก็มาลองกินกันดูนะ เป็นแบบเหมือนสาคูเป็นก้อนๆแบบนี้นะ หน้าตาก็ดูใช้ได้อยู่นะครับ แต่รสชาติเดี๋ยวมาลองกินกันดูก่อนนะ พอโรยงาแล้วมันก็จะแบบหอมๆดีนะครับ อันนี้ให้ผ่านนะ อร่อย ใครที่แบบอยากได้ตัวพวงกุญแจของขนมเปียกปูนที่เป็นกระเป๋าผ้านี่นะ ก็ไปหาซื้อกันได้นะครับ หรือจะสั่งออนไลน์ใน Shopee ก็ได้นะ ออนไลน์ต้องครบ 500 บาทนะครับ แต่ว่าถ้าไปซื้อหน้าร้านเนี่ย 350 บาทก็ได้แล้วนะครับ ไปลองหาซื้อกันดู